สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องพี่ก้อยแชร์ข่าวอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็มีข่าวสารความคืบหน้าเงินเยียวยาจะมาแจ้งให้กับผู้สูงอายุได้ทราบนะคะ เมื่อคณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎร ที่มีนายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสก้าวไกลเป็นประธาน ได้ประกาศแล้วเดินหน้าแก้กฎหมายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใหม่ โดยจะปรับจาก 600 บาท ไปเป็นแจกแบบถ้วนหน้าได้รับคนละ 1,200 บาทเท่ากันทุกคน และเจาะเดินหน้ารวบรวมรายชื่อสสทุกคน ช่วยกันผลักดันแก้กฎหมายนี้ให้เสร็จภายในสภาชุดนี้จะหมดวาระ และเตรียมที่จะยกเลิกแบบขั้นบันได โดยชี้ว่าเงินผู้สูงอายุไม่ได้ปรับขึ้นมานานแล้ว และเงินที่ได้รับในปัจจุบันที่ได้รับอยู่ 600 ถึง 1,000 บาท ไม่สอดคล้องกับค่าใช้จ่ายในปัจจุบัน ซึ่งจะเร่งทำทันทีโดยไม่ต้องรอพรบบำนาญ 3,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาล ขอบคุณมากนะคะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคนละ 1,200 บาทเท่ากันทุกคน คณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎร ที่มีนายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสก้าวไกลเป็นประธาน ประกาศเดินหน้าชงเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุเป็นคนละ 1,200 บาทให้สำเร็จก่อนสภาชุดนี้จะหมดวาระ มีลุ้นได้เงินเพิ่มกันแน่นอนนะคะกมธ.สวัสดิการเตรียมเสนอร่างแก้กฎหมายผู้สูงอายุ ปรับเบี้ยเพิ่มเป็น 3,000 บาท โดยไม่ของงบเพิ่มแต่จัดสรรภาษีใหม่ วอนรัฐบาลพิจารณาก้าวข้ามสวัสดิการหลักร้อยเป็นหลักพัน นายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ประธานคณะกรรมการสวัสดิการสังคม สภาผู้แทนราษฎรและนางสาววรรณวิภาไม้สน พร้อมด้วยกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎร แถลงความคืบหน้าของอนุกรรมาธิการเรื่องของการพัฒนาระบบบำนาญพื้นฐานประชาชน หรือบำนาญ 3,000 บาท ซึ่งเรื่องนี้มีการดำเนินงานมาหลายยุคหลายสมัย เพื่อเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุ โดยมีการจ่ายทยอยเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่มีการริเริ่มสวัสดิการนี้ แต่ในขณะนี้ตัวเลขเงินคงที่มานานมากแล้ว และเห็นว่าปัจจุบันไม่เพียงพอต่อการยังชีพแล้ว ซึ่งกรรมาธิการชุดที่แล้วได้ตั้งอนุกรรมาธิการเรื่องแหล่งของรายได้ และแนวทางการพิจารณากรอบของกฎหมาย และได้พิจารณาส่งร่างให้กับสภาผู้แทนราษฎร ส่งไปยังฝ่ายบริหาร ขณะนั้นก็คือนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ถูกตีตกเนื่องจากเป็นร่างเกี่ยวกับการเงิน เราจึงยังไม่หยุดการต่อสู้เพื่อเรียกร้องและผลักดันเรื่องนี้คณะกรรมาธิการจึงได้พูดคุยกันแล้ว ก็ตั้งอนุกรรมาธิการเพื่อที่จะพิจารณาระบบบำนาญพื้นฐานให้เกิดขึ้น ซึ่งในครั้งนี้เราพูดไปถึงว่าถ้าเกิดขึ้นไม่ได้ตามตัวเลขที่ภาคประชาสังคมส่งมาคือ 3,000 บาทต่อเดือน แล้วไม่ไปแตะในส่วนงบประมาณเพิ่มเติมเลย เราจะจ่ายได้เท่าไหร่ วันนี้เอาความเป็นไปได้เข้าว่า นี่จึงเป็นที่มาของการตั้งอนุกรรมาธิการขึ้นมา โดยมีนางสาววรรณวิภาเป็นประธานอนุกรรมาธิการที่พิจารณาเสร็จแล้ว และสุดท้ายข้อสรุปแนวโน้มที่เป็นไปได้ที่สุด ไม่กระทบต่องบประมาณ ไม่กระทบต่อภาษี ขอเพียงความจริงใจของฝ่ายรัฐบาลที่เห็นพ้องต้องกันเราก็จะสามารถขึ้นเงินผู้สูงอายุจาก 600 บาทได้ในสมัยนี้ นางสาววรรณวิภากล่าวว่าแม้พรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นฝ่ายรัฐบาลและทำงานในหน้าที่ฝ่ายค้าน เราก็ใช้กลไกทุกช่องทางต่างๆ เพื่อจะนำไปสู่การต่อยอดกับนโยบายที่เคยหาเสียงไว้และรับปากกับประชาชนไว้ เพราะฉะนั้นรายงานฉบับนี้จะเป็นก้าวแรกขั้นพื้นฐานของบำนาญประเทศไทย ที่มีหลักร้อยเกินกว่า 30 ปีแล้วและไม่มีการปรับขึ้นทั้งที่เราพูดกันบ่อยๆว่าเราอยู่ในสังคมสูงวัยแต่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลย ก็เป็นการไม่สอดคล้องกับสภาวะผู้สูงอายุปัจจุบัน ในรายงานฉบับนี้มี2ส่วนคือแก้ไขพรบผู้สูงอายุปี 2546 ในมาตรา 11 ว่าด้วยเรื่องของการจ่ายเงินผู้สูงอายุ ซึ่งฉบับนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคก้าวไกลเพราะเนื้อหาไม่เหมือนกัน โดยกมธ.ได้ใช้กฎหมายเก่ามาแก้ใหม่ว่าด้วยหลักการวิธีของการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งกฎหมายเดิมเขียนไว้ว่าให้จ่ายตามความเหมาะสมเห็นสมควร แต่กฎหมายฉบับใหม่คือให้จ่ายไม่น้อยกว่าเส้นผ่าความยากจนที่สภาพัฒน์กำหนด ซึ่งปัจจุบันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 2,900 กว่าเกือบ 3,000 บาท และได้มีความเห็นพ้องต้องกันในมติคณะกรรมาธิการเซ็นลงนามในกฎหมายฉบับนี้เพื่อแก้ไขและกำลังจะยื่นสู่สภาในนามของคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคม และน่าจะเป็นกฎหมายฉบับแรกของสภาชุดที่ 26 ที่มีสสทุกพรรคการเมืองเซ็นชื่อร่วมกันในนามกมธ.ซึ่งข้อความตรงนี้ก็หมายความว่าคณะกรรมาธิการจะร่วมมือกับสสทุกคนจะช่วยกันผลักดันให้การแก้กฎหมายและการเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุเป็น 1,200 บาทนั้น สามารถเพิ่มได้ในรัฐบาลชุดปัจจุบันหรือรัฐบาลเศรษฐานั่นเองนะคะ ก็จะมีลุ้นภายในงบประมาณปีนี้หรือปีหน้านะคะ และส่วนที่2ในเรื่องของการใช้เงินเราได้ศึกษาเพิ่มในเรื่องของการใช้เงิน เพราะการทำเงินบำนาญประชาชนต้องใช้เงินจำนวนไม่น้อย เช่นปัจจุบันมีผู้สูงอายุได้รับเบี้ยยังชีพอยู่ที่ 11.8 ล้านคน ใช้งบประมาณประมาณ 90,000 ล้านกว่าบาท แต่เมื่อเปรียบเทียบกับงบกับบำนาญในส่วนอื่น ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการที่กินงบประมาณไปกว่า 300,000 ล้าน เปรียบเทียบกับบำนาญประชาชนยังมีความเหลื่อมล้ำอยู่ ดังนั้นบำนาญฉบับนี้ไม่ได้มุ่งเน้นหรือบอกว่าจะลดบำนาญข้าราชการ แต่เราชี้ให้เห็นว่า บำนาญของภาคประชาชนใช้งบประมาณน้อยมากกับคนเกือบ 12 ล้านคน จึงไม่จำเป็นต้องขึ้นทีเดียวแบบก้าวกระโดดแบบ 3,000 บาท แต่อาจจะขึ้นเป็นจากปีแรกจาก 600 บาทเป็น 1,200 บาทถ้วนหน้าได้หรือไม่ แล้วปีต่อไปอาจจะเพิ่มเป็น 2,000 หรือ 3,000 บาท โดยที่เราเรียกทุกหน่วยงาน ทั้งภาคประชาชน อาจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์ นักกฎหมาย นักวิชาการ เพื่อช่วยกันพิจารณาเป็นรายงานฉบับนี้ขึ้นมา ว่าหากจะปรับเงินบำนาญของประชาชนเพิ่มขึ้นจะทำอย่างไร แน่นอนว่าในปีแรกจะปรับขึ้นจาก 600 เป็น 1,200 บาท ต้องใช้งบประมาณเพิ่มประมาณ 50,000 ถึง 60,000 ล้านบาท จึงคิดว่าถ้าเราแก้ระเบียบการใช้งบกลางที่ฉุกเฉิน หรือซ้ำซ้อนกับกระทรวง ทบวงกรมต่างๆ เราสามารถมีเงินเข้ารัฐถึง 40,000 ล้านบาท นั่นหมายความว่าปีแรกเราจะปรับเพิ่มจาก 600 เป็น 1,200 ได้แน่นอนฉะนั้นอนุกรรมาธิการก็ศึกษาไปอีกว่าหลังจากนั้นถ้าเพิ่มอีกเราจะทำอย่างไร ดูแลทั้งภาษีเก่าที่เรามีอยู่และปรับปรุงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิทธิประโยชน์ BOI ภาษีที่ดิน ที่ดินรวมแปลงที่เรายังไม่เคยแก้ไขในอนาคต เราควรจะปฏิรูปภาษีเหล่านี้หรือไม่ หรือในอนาคตภาษีที่เกิดขึ้น ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นภาษีด้านพลังงาน ภาษีบาป ภาษีด้านอื่นๆ หรือกองสลากที่มีคนถูกแล้วไม่มาขึ้นเงิน เราจะหาทุกช่องทาง ว่าจะนำภาษีตัวใหม่ๆ หรือตัวอื่นๆ เข้ามาในบำนาญได้หรือไม่ จึงอยู่ในรายงานฉบับนี้ที่จะเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร และรายงานฉบับนี้จะเป็นประโยชน์ต่อรัฐบาลที่จะเป็นก้าวแรกของจุดเริ่มต้น ในการปรับปรุงเรื่องบำนาญพื้นฐานทั้งนี้คิดว่าทุกพรรคการเมืองที่เคยหาเสียงไว้น่าจะสนับสนุนรายงานฉบับนี้ รวมถึงพรบที่เรายื่นในนามกรรมาธิการและพรรคการเมืองหรือภาคประชาชน หวังว่านายกรัฐมนตรีจะเซ็นรับรองและนำมาถกเถียงกันในวาระแรก เพื่อสร้างบำนาญพื้นฐานประชาชนได้หรือไม่นายณัชชากล่าวย้ำว่าร่างพรบฉบับนี้เป็นผลงานของทุกพรรคการเมือง เนื่องจากว่าแก้ในหลักใหญ่ใจความเรื่องของการจ่ายเงินซึ่งในร่างพรบฉบับนี้ไม่ได้ใส่ตัวเลขเงินไว้ว่าอายุ 60 ปีจ่ายเท่าไหร่ อายุ 70 ปีจ่ายเท่าไหร่ แต่เป็นกรอบที่เปิดไว้กว้างๆที่รัฐบาลนั้นสามารถอนุมัติได้ แต่ขอให้อ้างอิงจากเส้นแบ่งความยากจน แต่ถ้าหากให้ได้ไม่ถึงเส้นแบ่งความยากจนอย่างน้อยๆก็ไล่เรียงลงไปวันนี้ระบบสวัสดิการพื้นฐานที่ให้กับผู้สูงอายุ เราหยุดชะงักตั้งแต่ปี 2554 ที่ประวัติศาสตร์การเมืองจารึกไว้ในสมัยนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรคณะกรรมาธิการ จึงขอวิงวอนไปยังนายกเศรษฐาทวีสิน ที่ท่านจะได้จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่ารัฐบาลของท่านนายกเศรษฐาเป็นผู้ปรับฐานบำนาญพื้นฐานประชาชนจากหลักร้อยให้เป็นหลักพันได้ในยุคสมัยของท่านโดยการร่วมงานกับกรรมาธิการเพราะกรอบเงินงบประมาณที่เราคิดไว้ในรายงานฉบับนี้ไม่ได้กระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลเลยเงินงบประมาณปี 2567 ใช้เงินบำนาญ 92,000 ล้านบาทแต่ในรายงานฉบับนี้บอกว่าจะหาและจัดสรรปันส่วนในส่วนของสวัสดิการให้ได้มาเพิ่มอีก 40,000 กว่าล้านนั่นหมายความว่า 13,000 ล้านท่านปรับจากหลักร้อยเป็นหลักพันได้ทันทีนายณัชชาได้กล่าวนายณัชชาจึงอยากให้สภาผู้แทนราษฎรรับทราบรายงานและส่งไปยังนายกรัฐมนตรีและขอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาความเดือดร้อนของประชาชนก้าวข้ามการช่วยเหลือประชาชนหลักร้อยที่มีอย่างยาวนานกว่า 10 ปีให้เป็นรายหลักพันในรุ่นของพวกเราเดี๋ยวเรารอฟังความคืบหน้ากันต่อไปนะคะยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลขอบคุณมากค่ะ